สวยงามมากเลยนะครับความหวานเป็นไงครับ
สวยสวย ก็หวานหวานร่อนหวานกรอบ ก็ลูกค้าเอาไปก็ติดใจเนาะเนี่ย
ตอนนั้นใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ก็หนึ่งลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรค่ะ
น้ำผลิตคือชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่หนึ่งซอง
ใช่
ดกมากไหมกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ดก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 มากเนี่ยดกนี่ไงนี่ดกเป็นพวงเลยเนี่ย
สมัยที่พี่แอนดูแลต่อจากพ่อแม่มามันเป็นยังไงครับ
ก็
สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนการเกษตรที่เคารพครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมิสเตอร์เวอร์แพนจากบริษัทเวิร์คคลาสเจเนเรชั่นมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเงาะและปลูกมังคุดที่บ้านเขามาพูดอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดวันนี้อยู่ที่นี่ครับมาดูว่าเกษตรกรผู้ใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเขาใช้กับเงาะพันธุ์สีทองและพันธุ์เงาะโรงเรียนนั้นที่สำคัญใช้กับมังคุดด้วยเป็นอย่างไรมาติดตามครับพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
ชยดาจันพิทักษ์ค่ะ
ที่นี่ตำบลอะไรครับที่นี่
ตำบลทุ่งนนทรีค่ะ
ทุ่งนนทรีนะครับมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอนนะครับ
ค่ะ
นี่ลูกชาย
ค่ะ น้องภูมิ
น้องภูมิสวัสดีครับโอ้โห นี่ครับติดตามคุณแม่มาเพื่อจะมาดูแลสวนวันนี้ก็เป็นวันที่เก็บเงาะพอดีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่แอนครับพี่แอนปลูกเนี่ยปลูกเงาะพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีสีทองโรงเรียน
สีทองกับโรงเรียน
ค่ะ
นี่เฉพาะเงาะก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เงาะที่ปลูกเนี่ยนะครับสีทองนี่เรามีสักกี่ต้นครับเนี่ย
200ค่ะ
200ต้น
ค่ะ
แล้วก็อายุเท่าไหร่ครับเงาะสีทอง
เงาะสีทองประมาณ10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วนะครับแล้วเงาะโรงเรียนล่ะครับ
เงาะโรงเรียน
ข้างหลังนี่เงาะโรงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะเงาะโรงเรียนประมาณ30 ปี
30 ปีโอ้ก็ต้นเก่าแก่มากสิครับ
ค่ะพ่อมรดกพ่อแม่
มาแล้วพ่อแม่
<laughs> พ่อแม่ยกให้
ยกให้
<laughs> ค่ะ
แล้วเรามาสานต่อ
มาปลูกต่อค่ะ
ตอนก่อนที่พี่แอนมาเจอคู่หูเนี่ยเมื่อตอนไหนครับ
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีมาแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาใช้กับเงาะ
ค่ะ
ทั้งสองสายพันธุ์นี้
ค่ะ
ไอ้เงาะนี่มันปลูกแล้วเนี่ยมันวิธีการคือมันกี่ปีถึงได้ผลครับ
ประมาณ3 ปี
3 ปีแต่พี่แอร์ก็ได้ผลมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันกี่วันมันถึงจะติดดอกเดือนอะไรครับเนี่ย
ประมาณเดือนมกรา
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาขนาดนี้ที่ผมอยู่ในขนาดนี้คือประมาณวันที่16นะครับ16มิถุนาซึ่งก็กำลังเก็บผลผลิตโดยเฉพาะเงาะโรงเรียนและก็เงาะสีทองพอดีเลยจะออกพร้อมกัน
ค่ะ
พี่แอนใช้คู่หูเนี่ยนะครับในการดูแลยังไงคือเงาะนี่ผมยังไม่ได้เรื่องการดูแลชัดเจนนะพี่แอนช่วยบอกวิธีการดูแลโดยใช้คู่หูเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรครับ
ใช้ฉีดสะสมมาเรื่อยๆค่ะ
เราฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตอนที่ดอกมันออกเมื่อมกรา64ใช่ไหมครับ
ใช่พอเริ่ม
ตอนที่63นั่นเราดูแลยังไงครับเริ่มต้น
ก็ฉีดรดน้ำอัดน้ำไปก็ฉีดสะสมทางใบมาเรื่อยๆฉีดใบเรื่อยพอแตกใบแล้วก็ฉีดแตกใบพอเริ่มแตกใบแล้วก็ฉีดให้ใบสวย
ก็หมายความว่าเขาเก็บครั้งที่แล้วเมื่อมิถุนาแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
มิถุนา63
ค่ะ
พี่แอร์ก็เริ่มบำรุงเลย
บำรุงฉีดพอเริ่มแตกใบแล้วก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อเดี๋ยวหนอนจะกินใบแล้วก็ใส่คู่หูไป
อ๋อ
คู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สะสมมา
ตอนนั้นใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ก็หนึ่งลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรค่ะ
น้ำผลิตคือชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่หนึ่งซอง
ค่ะ
นี่หนึ่ง
1 ลิตรค่ะ
ลิตร แล้วก็น้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
แล้วก็ฉีดทั้งสวนนี่นะฮะ
ใช่
แล้วก็วิธีการฉีดยังไงครับพี่แอร์ครับ
ก็ฉีดทั่วต้นแหละทั้งใบทั่วทั้งต้นเลยฉีดหมดเลยทั้งมังคุดทั้งเงาะไล่เป็นหน้าไปเลยค่ะทุเรียนอะไรฉีดหมดเลย
อ๋อมีทุเรียนปะปลายด้วย
ใช่ทุเรียนมังคุดฉีดไล่ไปเลย
วิธีการดูแลสีทองกับ เงาะโรงเรียนเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะสีทองจะง่ายฝ่าโรงเรียนเพราะสีทองพอเขาออกดอกมาเขาจะมีตัวผู้ในตัวเสร็จ
ครับ
แต่โรงเรียนต้องผสมเกสรให้เขา ต้องฉีดตัวผู้ช่วย
ตอนที่พี่แอนก่อนที่เข้ามาดูเนี่ย ก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูเวอร์แพนเนี่ย นะครับ ตอนนั้นอะทุกอย่างมันจะมีเรื่องโรค
อ่า
เงาะเนี่ย ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย มันเหมือนกันไหมครับ
มันก็มีเชื้อรา
เชื้อรา
ใช่ มีเชื้อรามีราแป้งมีเพี้ยหอย
ที่ผมเคยเห็นติดในลูกนะใช่ไหมครับ
ใช่เพี้ยหอยตัวขาวๆใช่
ที่ขาวๆที่บางทีติดที่ลูก เราไปถึงบ้านเรายังมีเพี้ยหอยติดไปด้วย
อ่า ตัวขาวๆเพี้ยหอย
ไอ้ตัวเนี้ยมันทำอันตรายอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตไหมครับ
ไม่ มันก็จะทำให้เงาะเสียคือเป็นเงาะสวยไม่ได้แต่ทีนี้เราก็ฉีดยาฆ่าเพี้ยช่วยคือมันจะมีความหวานของมันไงมันถึงมาเกาะ
อ๋อ
เพี้ยเนี่ยเพราะเงาะหวานใช่เพี้ยถึงเข้า
ครับ และพอ หลังจากที่เราใช้เนี่ย คู่หูเนี่ย มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมครับ
โรค มันก็น้อยลงพวกโรคพวกอะไรพวกนี้มันก็อะไรน้อยลงใช่
พวกเชื้อรา พวกเพลี้ยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลง
อ่าอ่า อ่าตอนนั้นเชื้อราเยอะมาก <laughs> ไอ้ราเต็มต้นเลยราเป็นเงาะเก็บเป็นเงาะโรงงาน
ก่อนหน้านั้น หมายความว่าเงาะโรงงานคือเอาไปทำกระป๋องอะไรนะใช่ไหมครับ
อ่า เพราะมันเป็นราเพี้ยไงแต่พอนี่ก็ฉีดช่วยไปด้วยอะไรคู่กับยาฆ่าแมลง
อ๋อ
แล้วเพี้ยมันก็หายไปมั่งละ
หายไปบ้างลาหาย
แต่มันก็มีน้อย
ก่อนหน้านั้น
ใช่
แต่ปีนี้ที่เห็นพี่แอนถือนี่สวยงามมากเลยนะครับ
อ่า สวยสวยเพี้ย
นี่คือ ทุกลูกที่ผมเห็นเมื่อกี้ที่เราถ่ายทำกันนั่นนะครับก็สีเสมอกันหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
และความหวานเป็นไงครับ
ก็หวานหวานร่อนหวานกรอบก็ลูกค้าเอาไปก็ติดใจเนาะเนี่ย
ครับ
ที่ส่ง ไป เขาให้ราคาแพงด้วย
เลยครับ เห็นว่าเก็บเริ่มเก็บวันนี้
<laughs> ใช่
เก็บมากี่นานแล้วยังครับ
ก็เก็บมาประมาณตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนนี้เก็บเรื่อยๆ
ใช่เก็บทุกวัน
กว่าจะหมดนี่เมื่อไหร่ครับ
ประมาณอีก ปลายเดือนนี่ก็จะหมดแล้ว
ขณะนี้ผลผลิตสักกี่ตันยังไงครับ
ก็หลายตันอยู่อ่ะเพราะมันก็ดกอ่ะ
ดกนะ
ใช่
ดกมากไหมกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ดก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 มากเนี่ยดกนี่ไง นี่ดกเป็นพวงเลยเนี่ย
สมัยที่พี่แอนดูแลต่อจากพ่อแม่มามันเป็นยังไงครับ
ก็มีแหละมีดกก็แหละแต่ว่าปีนี้มันดกเนี่ยปีนี้ดก ดกเยอะ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์คู่หูไหมครับ
ใช่ใช่ก็ใช้ดีอยู่
ใช้ดีนะ
ใช่
โอ้
ก็ติดใจแล้ว
ดีใจนะ
<laughs> ติดใจแล้วค่ะ
ผมไปถามถึงมังคุดบ้างมังคุดเนี่ยพี่แอนปลูกมาอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ ประมาณ20 ปีได้แล้วมั้ง
20 ปี
ค่ะ
พี่แอนก็ใช้คู่หูเหมือนกัน
ใช่เนี่ยเพิ่งใช้มา2 ปีนี่แหละพร้อมกัน
ครับ ก่อนหน้าการใช้กับ เขาบอกมังคุดนี่มันดูแลเอาใจยาก
เมื่อก่อนมันไม่ค่อยออกอ่ะ มันเหมือนจะต้องออกแบบรุ่นล่าเลยแต่พอมาใช้นี่ เขาแตกใบเร็ว
ครับ
เหมือนแตกใบอ่อนง่ายแล้วทำให้ออกเร็ว
อือฮึ
ปีนี้เลยผลผลิตได้กิโลนึง250 บาท
โอ้โห
ปกติจะออกล่าเลยกิโลออกรุ่นล่าเลยอ่ะ
ครับ
ถูกอ่ะช่วงที่ตลาดแตกอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ออกรุ่นตลาดแตกปีนี้ออกก่อน
ออกก่อนด้วย
ใช่เพราะมันแตกใบง่ายไงเพราะปีก่อนๆน่ะไม่ได้ใช้มันก็ไม่ค่อยแตกใบอ่ะใบมันแตกช้า
อ๋อ
มันแตกเหมือนแตกไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่าใช้นี่แล้วมันแตกเร็ว
วิธีใช้ยังไงครับตอนนั้นที่พี่แอนใช้
สังเกต ก็ฉีดสะสมใบไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ตอนนั้นใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็น้ำ1,000 ลิตรต่อ1 ลิตรเนี่ย
1 ลิตร
ใช่
กี่วันครั้งครับ
ค่ะ ก็ประมาณ15 วัน
15 วัน
ช่วงก่อนที่ว่าก่อนจะเอาดอกนะช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวอะไรแล้วเราก็เดือนสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่พอก่อนช่วงก่อนที่ใกล้จะแล้งอ่ะช่วงนาแล้งอ่ะช่วงธันวาเนาะ
ครับ
แล้วก็ฉีดมาเรื่อยๆฉีดสะสมมาเรื่อยๆใช่ใช่จะเริ่มฉีดทีหน่อย
อันนั้นจะเริ่ม15 วันบ้าง โอทีหน่อย
เหมือนสะส
สะสมเข้ามา
มตาดอกให้เขาพอถึงช่วงกุมภาเขาก็มาเร็วเลยพอฝนเทมาปุ๊บออกดอกมาพร้อมใบเลยแต่ใบ แต่ก็ดกอ่ะก็พอได้อ่ะได้โล250ก็ถือว่าดีแล้ว
ปลูกกี่ไร่ครับตรงนั้นเกี่ยวกี่ต้นครับ
ประมาณมีอยู่ประมาณ300 ต้นนะ
300 ต้นนะ
ค่ะมันออกทุกต้นแต่มันออกห่างๆแต่ว่าได้น้ำหนักดีลูกใหญ่
ได้น้ำหนัก อ๋อ
แล้วก็มันออกก่อนเงี้ยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าไปพ่นกับอะไรก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ
ใช่
ถูกไหมครับ
ดี
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ดีดีดีจริงดีจริงๆ
ดีไหมครับ ดีจริงๆนะครับ
<laughs> ดีจริงๆ
เห็นเมื่อกี้ผมมาจากที่ลงทำลงด้วยพี่แอนทำลงด้วย
ค่ะลูกชายทำ
เป็นลงมังคุด
ค่ะลูกชายซื้อ
แต่ก็เห็นปลูกทุเรียนไว้ 2-3 ต้นข้างลง
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นอายุประมาณสักเห็นถามสอบถามแล้วว่าประมาณสัก
3 ปีฝ่า
3 ปีฝ่าๆออกกี่ลูกล่ะ
ๆก็ต้นหนึ่ง10 กว่าลูกเนาะเกือบ20 ลูกอะต้นนั้นน่ะ
เกือบ20 ลูกไปพ่นเล่นๆอันนั้นปลูกไว้ดูเล่นข้างๆลงเฉยๆ
ต้นนั้น
ก็ถือว่า พี่แอนเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์
เนี่ย ใช่ใช้ตัวนี้แหละ
ครับ
ดีดีจริงๆส่วนน้องสาวทุเรียนเขาก็เหลืองทั้งแปลงเลยเอาตัวนี้ไปพ่นฟื้นมาปีนี้เขาได้เกือบ10 ตัน ได้9 ตัน
อ๋อ
หมอนเขานะ
หมอนเขาเหรอครับ
เนี่ยน้องสาวใช้เนี่ย
เขาอายุเท่าไหร่ครับทุเรียนเขาอะ
ประมาณ6 ปี
6 ปี9 ตัน
ปีนี้ของเขาดีมากเลยเขาบอกเขาติดใจตัวนี้แหละเขาไปฉีดแล้วต้นฟื้นมาหมดทั้งแปลงเลย
เหรอครับ
ใบเขียวดี
พอเราใช้ทั้ง คู่หูเนี่ยนะครับ ทั้งเงาะแล้วก็มังคุดเนี่ยพี่แอนใช้ต้นทุนในการใช้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเกี่ยวกับเรื่องเคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต่างกันไหมครับต้นทุน
ก็ลดลงค่ะปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้ยา ก็ลดพวก เปิดตาดอกอะไรพวกนี้เราไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ตัวอื่นละเราก็ใช้ตัวเนี้ย
ใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
ยาฆ่าแมลงก็ใช้น้อยหน่อยใช้ยาฆ่าแมลงยาลายาเพี้ยก็ใช้น้อยลงช่วยลดนั่นแหละก็ปุ๋ยอะไรเงี้ยมันก็ใบมันก็เขียวอ่ะพอเราฉีดไปแล้วใบมันก็เขียวทั้งลูกเขียวไปในตัวจากที่มันเราต้องใส่ปุ๋ยช่วยให้ใบมันเขียวใช่ไหมเราก็พ่นตัวนี้ไปใบมันก็ เขียวของมันอยู่ในตัวเลยเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนก็ต้องไปหาปุ๋ยที่มันให้ใบเขียว
มาเสริม
สารต่างอื่นที่มาเสริมให้ใบเขียวแต่ถ้าเราใช้นี่ตัวเดียว
ตัวอื่นมาเสริมใช่
มันยุ่งยากไหมครับ
ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ
ไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อน
พอเราใส่เราก็ทุกครั้งฉีดเราก็ใส่ช่วยผสมปุ๋ยทางใบไปทางใบทางลูก
อ๋อ อ๋อ
ได้รวมยอดเลย
ก็เรียกว่าไม่ยุ่งยาก
ให้ใบมันดีไว้ก่อนไงเดี๋ยวมันก็ออกมาเองมันเนี่ยมันก็สมบูรณ์ดี
ครับ ก็ กำไรก็สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
พี่แอนพอใจกับกำไรที่สูงขึ้นไหมครับ
ก็พอได้เพราะปีนี้ราคาก็ดีด้วย
ราคาดีด้วย
ใช่ราคาช่วย20 บาทก็ถือว่าใช้ได้เพราะปีที่แล้วเก็บ ราคา12-13 บาทช่วงนู้น
อ๋อนี่20กว่าบาท
ใช่อันนี้20 บาทก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
สูงไปถึงขั้น20เท่าไหร่ครับ
26-27 บาท
26 27 บาทแล้วมังคุดเป็นไงครับราคาดีขึ้นไหม
มังคุดก็ดีมังคุดก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ราคาลงหน่อยแต่ว่าเราเก็บตั้งแต่โล200ได้ดี
อ๋อ
โล200 200 บาท
ก็บอกแล้วครับ250ที่สวนเดียวนะครับที่
พอได้ โล200ช่วงนั้นได้เยอะ
ได้เยอะ
สวนที่เขามีเป็นพันๆต้นเขาไม่มีเลยก็ไม่มีเก็บเลยเก็บที่ครึ่งลัง
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ที่นี่ได้3 ลัง4 ลัง
โอ้โห
5 ลัง ได้ถือว่าดีอ่ะ
นี่
300 ต้นอ่ะกับเป็นพันต้นอ่ะ 2,000 ต้นอ่ะไม่ได้มังคุดเลยอ่ะใช้แล้วผลผลิตดีเพิ่มขึ้น ต้นก็ไม่โทรมใบงามดีผลก็ดกดีค่ะใช้ดีจริงๆบอกต่อค่ะ
เอ๊ะเห็นพี่แอนครับ ตอนนี้เห็นว่าเริ่มมาใช้ หญิงเกษตร
ก็เริ่มใส่แล้วเริ่มเนี่ยกำลังจะให้ลูกน้องใส่อยู่
จะเริ่มใส่
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อเพราะตอนนี้พี่แอนได้สั่งหญิงเกษตรมาแล้วแล้วก็กำลังมาจะให้ลูกน้องใส่ทั้งมังคุด
อ่า อ่า
ทั้งเงาะ
ก็
นะครับแล้วก็ทุเรียนบางส่วนที่พี่แอนได้ปลูกเอาไว้แซมๆไว้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาติดตามและมาดูว่าการใช้คู่หูผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทเวิลด์คลาสนั้นเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนเป็นอย่างสูงครับและน้องภูมิด้วยนะครับ
ทุเรียน ขอบคุณครับ
ที่ร่วมกัน ในการที่จะทำให้เกษตรไทยนั้นยั่งยืนและชีวิตของเราก็ปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆที่สำคัญนะครับรายได้ของเรายังมั่นคงไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปขอให้พี่น้องการเกษตรเชื่อมั่นว่า ใช้ดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตมีแต่ความสุขครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ เวอร์แพลนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้